สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะอึมครึมนะครับ มี พายุเข้านะครับ มีมรสุมเข้านะครับ ช่วงนี้ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ฝนก็จะตกหน่อย วันนี้ครับผมมีรถเตรียมปล่อยนะครับ รถกรมอนามัยเกียร์ออโต้คันสุดท้ายคันเนี้ยถือว่าพี่เขาโชคดีมากที่ได้ไป เพราะว่า มีติดจองไว้นะครับ2ครั้งแล้วก็หลุดนะครับ หลุดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารถไม่ดี เป็นเพราะว่าเครดิตลูกค้านะครับ โดนปรับดาวเยอะเขาก็เลยปล่อยนะครับ ปล่อยหลุด เราก็คืนมัดจำให้เขาปกตินะครับ อันนี้ พี่ท่านนี้นะครับ โชคดีมากได้คันนี้ไปนะครับ เป็น Toyota Commuter 3.0 D4D เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ปี 17.18 ที่ยังไม่ได้ปล่อยคันสุดท้ายนะครับ แต่จะปล่อยเช้านี้นะครับ วันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ครับ คันนี้เลขไมล์ถือว่าโอเคเลยนะครับ ราคา 799,000 เลขไมล์เพียงแค่ 129,000 เลขไมล์ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับ ถือว่าพอดีโชคดีมากๆเลยนะครับ ได้ราคาไม่ถึง 800,000 รถล็อตกรมอนามัยคันสุดท้ายนะครับ ที่หลุดจองมา2ครั้งนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ วันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมจะมาถ่ายเก็บงานนะครับ ถ่ายเก็บงานสำหรับรถเตรียมปล่อยนะครับ ว่าสวยใสยังไง หลายๆคลิปนะครับ ผมถ่ายเป็นคลิปที่ รถเพิ่งเข้านะครับเลอะๆอยู่ วันนี้ครับพี่ๆจะได้รู้นะครับ ว่ารถเตรียมปล่อยเนี่ยสภาพสวยใสใหม่ยังไงบ้างนะครับนี่เริ่มต้นที่กระจังหน้าก่อนเลย ผมจะเน้นที่ผิวพรรณนะครับ ไม่เน้นที่สเปคสำหรับคลิปนี้ กระจังหน้า เงาแวบๆแบบนี้นะครับนี่ขัดให้แล้วนะครับ ดูแลให้แล้ว ดูนะครับตัวฝากระโปรงนะครับนี่ผมให้ดูรอยสันรอยคมรอยเงานะครับ ไม่ได้มีร่องรอยนะครับรอยแบบลักยิ้มหรือว่ารอยบุบอะไรเลยนะครับ เราดูแลให้แล้ว นี่ไฟก็ใสๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ ไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับนี่กันชนหน้านะครับ ผิวพรรณของเขานี่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้ ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ ต้องขอบคุณ ว่าที่เจ้าของรถนะครับคันนี้ที่เขาให้เวลาเรานะครับ ประมาณสัก 5-6 วันนะครับ มีเวลานะครับ ตรวจสอบมีเวลาดูแลนะครับ รถก็จะได้ความสบายใจนะครับ นี่ <coughs> นี่ครับ ให้ดูตัว ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อก็โค้งมนนะครับ ปกตินะครับ ตัวนี้ก็ดำๆนะครับดำสนิทเลยนะครับแผงจิ้งหรีดดำสนิทนะครับนี่ คันนี้ครับ ติดฟิล์มให้นะครับ เป็น 60-80 นะครับ เป็นฟิล์มเดิมของเขาแล้วนี่ ล้อนะครับคันนี้ครับแม็กมันค่อนข้างลอกนะครับ ตอนมาใหม่ๆ อันนี้เราก็ขัดแม็กให้แล้วนะครับ เราขัดแม็กให้แล้วนะครับแม็กก็สวยแล้ว ยางเป็นยางปี 20ในส่วนของด้านในนะครับ เรามีเคลือบกันสนิมให้ทุกคันนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์ เราไม่ได้ขายรถเดิมนะครับเราขายรถปรับสภาพนะครับเรารับเข้ามาเนี่ยเราดูแลให้เป็นอย่างดีนี่ข้างในเนี่ยทำความสะอาดนะครับแล้วก็เคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วด้วย นี่ให้ดูผิวพรรณนะครับซูมออกมานะครับซูมออกมาผมยืนห่างประมาณสัก3 เมตรนะครับ ให้ดูผิวพรรณซุ้มล้อนะครับลวดลายตรงกลางรถนะครับด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนนี่ บอกเลยว่าสภาพสวยสมบูรณ์มากๆ ใครกำลังสงสัยนะครับว่าเอ้ยรถของเพชรยนต์นะครับของเซลเป็กที่ขายนะครับสภาพเป็นยังไงนี่ครับสภาพก่อนปล่อยเป็นแบบนี้นะครับ สวยใสใหม่นะครับถ่ายเก็บงานวันนี้มาถ่ายเก็บงาน นี่ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ นี่ยาง Bridgestone นะครับยางปี20นะครับยางปี20แม็กขัดให้แล้วเงาเงาแวบแวบแบบนี้นะครับสีน้ำตาลทองสวยๆนะครับขนยางยังมีอยู่เลยนี่ขนยางยังมีอยู่เลยนะครับ แล้วก็นี่ด้านในนะครับเคลือบกันสนิมให้แล้ว สบายใจได้นี่คัสซีพวกตัวเลขอะไรนี้ครับยังอยู่ครบ นี่ไฟท้ายนะครับมาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้างเงาเงานะครับไฟท้ายสีแดงทับทิมนะครับตัดกับสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับโฉม commuter ตัวหน้าสั้นหลังคาสูงนะครับหรือเรียกกันว่าโฉมกันดั้มนะครับนี่คันนี้กล้องหลังนะครับต่อให้แล้วจากเจ้าของเดิมนะครับมีกล้องหลังให้แล้วเราก็ติดตัวกล้องหน้าอะไรเงี้ยครับให้ด้วย นี่ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีรอยบุบนะครับ ไม่ได้มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มอะไรเลยนะครับเราดูแลให้เป็นอย่างดีแล้วคันนี้ นี่มาดูในผิวพรรณนะครับฝั่งขวากันบ้าง นี่ยืนห่างออกไปนะครับลวดลายชัดเจนนะครับสำหรับซุ้มล้อด้านล่างและด้านบนนะครับพี่ๆท่านไหนกำลังสงสัยนะครับรถก่อนปล่อยนะครับที่ผมขายเป็นยังไงนี่เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับ 7:41 นะครับเดี๋ยวรอ 8 โมงนะครับ 8 โมงครึ่งเขาจะมารับนะครับผมมาถ่ายเก็บงานให้ก่อน นี่ดำสนิทนะครับดูแลให้เป็นอย่างดีเลย เปิดท้ายนะครับเปิดท้าย
เพราะว่ามันจะมีเหมือนกับ
นี่ ลำโพงหลังนะครับดังมาถึงลำโพงหลังอย่างนี้เลย
YouTube ใช่ไหมคะที่เขาก็จะ
นี่ลำโพงหลังอยู่ครบๆนะครับ
สุ่มเลือกศิลปินอะไรแบบนี้แล้วก็
ไฟท้ายแท้นะครับนี่ถ่ายเก็บงานนะครับ ตัวซีลยางซิลิโคนนะครับตัวโช้คนะครับเด้งขึ้นแบบปกตินะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เดิมแน่นอนนะครับ
เป็นในอะไรหรือเปล่า มาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกหรือไม่หรือว่าเขาชอบกินผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบตีความกันไปเยอะแยะ
นี่น็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ ดูฝั่งนี้น็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ
มากมาย แล้วก็บอกว่านี่แหละคือการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงถกเถียงกันไปมา
ซีลซิลิโคน เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้
สรุปว่า ไม่ใช่ค่ะมันเป็นวิธี
ไฟท้ายเดิม
auto generate playlist
นี่ 2 กับ 6นะครับ2 กับ 6คือท้ายเดิมนะครับ
ธีมต่างๆ
1 2 3 4 5 6แล้วก็ 2อันนี้ท้ายเดิมแน่นอน
ไปอะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดแค่ Taylor
ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับนี่ให้ดูด้านล่าง
เคยมี
เบาะด้านหลังตรงนี้จะพับได้นะครับจะพับได้
แล้วก็
ถ่ายเก็บงานนะครับถ่ายเก็บงานด้านบนครับนี่
ฉะนั้น
แอร์นะครับ
ไม่ได้เป็นอะไรเป็นพิเศษค่ะมันเป็นเหมือน
รูครบๆแบบนี้นะครับ9 รู ม่านมีให้แล้วนะครับม่านมีให้แล้วคันนี้ นี่ล้อฝั่งนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย ยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ด้านในนะครับก็เคลือบกันสนิมอะไรให้เรียบร้อยแล้ว <coughs> นี่ก็เหมือนกันนี่ยาง Bridgestone นะครับ
มีการชอบอาหารไทยบ้างนะ
เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนคันนี้ครับ เราเปลี่ยนจอ Android ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลดเสียงหน่อยครับดังเหลือเกิน <coughs> เป็นจอ touch screen แบบ Android นะครับด้านบนมีกล้องให้ด้วยอีกหนึ่งอัน นี่ เลขไมล์ครับให้ดูเลขไมล์129,000นะครับปี 17.18 นะครับ นี่กระจกพับข้างไฟฟ้าผมเช็คเลยนี่ ใช้ได้ปกตินะครับพับได้เปิดได้ปกติ ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับมีเบาะนี่ต้องบอกเลยว่าตึงๆนี่เบาะตึงๆนะครับไม่ได้มีรอยขาดอะไรเลยนะครับ ดูแลให้เป็นอย่างดีเบาะหน้าไปก็เป็นเบาะหนังนะครับตัวเบลอะไรมีให้ครบ นี่ แก้มนะครับเดิม น็อตไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันครบๆนะครับรถคุณภาพจริงๆนะครับคันนี้ <coughs> รถปี17นะครับปี17นี่ สวยๆครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านในกันนะครับพาไปดูด้านในกัน ด้านหน้าดูแล้วนะครับไปดูด้านในรอบตัวผิวพรรณดูแล้ว นี่เสียงประตูนะครับปกติไม่ได้มีอะไรแบบผิดแปลก <coughs> ด้านบนนะครับขอบ สวยๆเลยครับแอร์ราวเย็นๆแบบนี้นะครับ เปิดแอร์หลัง เดี๋ยวเปิดแอร์หลังก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง เช็คแอร์หลังเช็คเปิดไฟ แอร์ก็ปรับได้นะครับ3ระดับนี่แอร์ราวนะครับไฟเปิดติดนะครับทุกดวง ถ่ายเก็บงานถ่ายเช็คให้นะครับวันนี้ นี่สวยๆเลยเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นี่อุปกรณ์นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ถุงเครื่องมืออยู่ตรงนี้ <coughs> ม่านมีให้ครบ นะครับมีม่านมีให้ครบเลย คันนี้เดี๋ยวหยิบถังดับเพลิงมาวางให้อันนึงนะครับเมื่อกี้เอาออกไปนะครับ นี่แอร์หลุมนะครับเปิดติดเย็นๆนะครับ แอร์ออกทุกรูนะครับแอร์ออกทุกรู เช็คแล้วแอร์ออกทุกรูนะครับเบาะนะครับเบาะด้านหน้ากัปตันซีทนะครับมีที่วางแขนครบๆนะครับทั้งซ้ายและขวา นี่เบาะใหญ่ๆนั่งสบายๆนะครับ ด้านหลังก็เบาะตึงๆตัวใหญ่เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีที่วางมีที่วางแขนแค่1อันนะครับฝั่งนี้นะครับก็มีที่วางแขน2อัน ด้านหน้ามีถึง4เลยนี่ เบาะหลังครับนั่งได้4ท่านเป็นแบบพับนะครับก็คันนี้จดทะเบียนป้ายฟ้าให้แล้วนะครับ ป้ายฟ้า36นะครับ3แถว9ที่นั่งครับเป็น2 3 4นี่สวยๆแบบนี้นะครับรถเก็บงานนะครับที่ถ่ายให้พี่ๆชมกัน สวยๆแบบนี้เลยใครกำลังสงสัยนะครับว่า รถเก็บงานนะครับบริษัทเพชรยนต์เป็นยังไงนี่ครับวันนี้คลิปนี้ผมถ่ายให้ชมแล้วนะครับ กรมอนามัยคันสุดท้ายเดี๋ยวเปิดด้านหน้านะครับอีกนิดนึง แล้วก็จะปิดแล้วนะครับ เปิดด้านหน้าให้ชม พวกของเหลวอะไรเงี้ยครับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับพวกเช็คน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตัวน้ำยาหล่อเย็นอะไรเงี้ยดูแลให้หมด สนใจติดต่อผมได้นะครับ 0659513374 ครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยนะครับคันนี้ลูกค้าซื้อไปคันนี้รู้สึกว่าดาว 200,000 นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยได้ 2.79% 5 ปี นี่เราเติมให้ตรงเกณฑ์ที่สูงสุดเลยนะครับ นี่ น็อตเดิมแก้มเดิมนะครับเก็บงานให้นี่พลาสติกนี่แบบโอ้โหดำสนิทนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับตัวเลขตัวถังนะครับเลขตัวถังเลขห้องเครื่อง ครบๆนี่ สวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ หายากนะครับราคาประมาณนี้ผมต้องบอกเลยว่า หาไม่ได้แล้วนะครับลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับรถตู้เกียร์ออโต้ปี18เนี่ยราคา799ไมล์แสนต้นๆเนี่ย หาไม่ได้แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วนะครับสนใจติดต่อผมนะครับ 0659513374 ครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีดอกเบี้ยแค่ 2.79% นะครับเครดิตดีได้โปรขับฟรี90 วันนะครับติดต่อหรือแอดไลน์เข้ามา 0659513374 ครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับ คลิปนี้นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ